เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนา Free Fire ครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆดูๆคนดูทั้งหลายสบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันตั้งหลายวันนะครับ ก็ใครยังสบายดีอยู่ดีมีสุขก็กดไลค์รายงานตัวก่อนเลย ส่วนใครที่ไม่ค่อยสบายก็กดไลค์เหมือนกัน แล้วจะพูดทำไม <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู skin ซองควงอันใหม่กันนะครับ ต้องบอกว่าเป็น skin ที่มาแรงที่สุดนะตอนนี้เลย ใครเห็นใครก็อยากได้นะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย แล้วพี่ได้มาได้ยังไงไปซื้อมาจากไหน ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ซื้อหรอกเขาแถมมาเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก็เปิดเล่นไปเล่นมาได้ถาวรเฉย ก็วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูรีวิว skin ซองควงกันผมจะบอกก่อนนะครับว่าได้ skin นี้มาได้ยังไง เทพหน้าแค่ใช้ DTAC เพราะ DTAC ให้ไอเทมโหดหาไม่ได้จากที่ไหน มีที่ DTAC เป็นที่แรกเท่านั้น เพียงซื้อโปรเสริม Free Fire นอกจากจะได้ไอเทมโหดๆแล้วก็ยังได้เล่นฟรี 5 เกมฮิต แบบไม่เสียเน็ตอีก เริ่มต้นแค่ 50 บาทเท่านั้น ก็คือตอนนี้ DTAC เขามีโปรเสริมเฉพาะลูกค้า DTAC เติมเงินนะครับ โปรแรกเลยก็เริ่มต้นที่ 50 บาท ฟรีเน็ต1กิก7วัน และก็ได้กล่องสุ่ม 1 กล่อง ส่วนโปรถัดมาคือโปร 100 บาท ฟรีเน็ต3กิก30 วัน แล้วก็ได้กล่องสุ่ม 3 กล่องนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเราสมัครโปรเสริม Free Fire ภายใน 7 วันหลังจากเปิดซิมใหม่เนี่ย ก็จะได้เล่นฟรี 5 เกมฮิต นานอีก 6 เดือนเลยนะครับ และถ้าเราเติมเงินอีกเพียงเดือนละ 50 บาท เราก็จะได้รับไอเทมฟรีทุกเดือนตามตารางนี้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ นอกจากจะได้เน็ตใช้แล้วก็ยังได้กล่องสุ่มได้ของแถมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถไปเปิดซิม DTAC เติมเงินใดก็ได้ที่ศูนย์บริการ DTAC ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายและ 7 Big C Family Mart ทั่วประเทศเลย ส่วนวิธีการแลกรับไอเทมโค้ดที่ได้มาจากการซื้อโปรเสริม Free Fire เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีครับ วิธีแรกก็คือให้เรากดเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เสร็จแล้วล็อกอินเข้าเกมครับ แล้วก็ทำการกรอกรหัสไอเทมโค้ดลงไปในช่องตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มใช้งานรหัสครับ ส่วนวิธีที่ 2 ให้เรากดเข้ามาในตัวเกมและเลือกหน้าประกาศ และเลือกที่หัวข้อแลกไอเทมโค้ดทางด้านซ้ายครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเข้าไป และก็กรอกไอเทมโค้ดตรงช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มใช้งานรหัส ซึ่งทั้ง 2 วิธีนี้พอเราแลกเสร็จไอเทมจะถูกส่งมายังตัวละครของเราทันทีเลยนะครับ เรียกได้ว่าแลกปุ๊บได้ปั๊บไม่ต้องรอนานกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้ DTAC เขายังมีโปรเสริม Free Fire อื่นๆ อีกสำหรับลูกค้าทั้งเติมเงินและรายเดือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรเน็ต 12 กิก 30 วัน 640 บาทเนี่ย ก็จะได้ของแถมเป็นตั๋วสร้างห้อง 3 ใบ ตัว diamond 5ใบ แล้วก็กล่องสุ่มปืนอีก 6 กล่องนะครับ หรือจะเป็นโปรเน็ต10 กิก 7 วัน 210 บาท อันนี้ก็ได้กล่องสุ่มซองควง 3 กล่อง แล้วก็ตั๋ว diamond 3ใบ หรือจะเป็นโปรเน็ต3 กิก 1 วัน 50 บาท ก็ได้กล่องสุ่มซองควง 2 กล่องนะครับ เรียกได้ว่ามีโปรเสริมรองรับทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือนเลยนะ โปรพิเศษไอเทมพิเศษแบบนี้บอกเลยว่าหาไม่ได้จากที่ไหนครับ DTAC ให้เป็นที่แรกเพื่อลูกค้า DTAC โดยเฉพาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงลิงก์รายละเอียดโปรเสริมต่างๆไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูโปรโมชั่นที่เหมาะกับตัวเราที่สุดได้เลย แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูความสามารถของ skin ซองควงกระบอกนี้กันครับ ว่าจะเจ๋งขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ คือเชื่อมาว่าไอ้ตอนที่ skin นี้ออกมาแรกๆ ผมนี่ไม่เคยจะสนใจเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆ คือเห็นคนใช้กันเยอะมาก ของมันเลยต้องมีเสียเงินพี่ไม่ว่าเสียหน้าพี่ไม่ชอบ คือเห็นเขาใช้เยอะมันก็เลยแบบล่อตาล่อใจไง มันแบบก็เลยต้องไปสุ่มมาใช้บ้างนะครับ แล้วก็หลังจากลองใช้ดูนี่บอกเลยว่าติดใจจริงๆนะ ยิงแรงขึ้นแบบเห็นๆเลย เดี๋ยววันนี้จะรีบหาแล้วก็รีบเล่นให้ดู โอ้โห แล้วคนลงตรงนี้ เก็บปืนก่อนแล้วจังหวะนี้ใครมันวิ่งตามหลังผม วิ่งตามหลังพี่ ซ้ำได้ต้องรีบซ้ำก่อนนะฮะ โอ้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  พ่อหนุ่มแม็กซิม แม็กซิมเพื่อนพี่กล้า รีบเก็บตาล่าก่อน คนลงกับผมเยอะมาก ว้าว เกาะ3สวย ปัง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  ไปโดดใหม่กับพี่กล้าก่อนนะ เอา UMP มา แล้วก็เอากอซ่ามานะครับ ได้ข่าวว่า UMP อัปเดตใหม่นี่มันเพิ่มอัตราการเจาะเกาะด้วยนะ แต่ยังไม่ได้ทดสอบแบบจริงจังนะครับ ไม่รู้ว่าเจาะจริงหรือเปล่า ปกติยิงไปนี่ก็เกรียนมากๆอยู่แล้วนะ UMP ยิงทีนี่ไปดีดเข้าหัว โอ้โห เสียงปืนมัน รัวไม่หยุดเลยนะครับ ด้านล่าง ผมว่า ไม่ได้การละ ต้องรีบฟาร์มรีบลง ว้าย ไม่มีซองควงเลยปะโถเอ้ยหวังว่าจะมี ไม่เป็นไร ไม่มีเราก็จำเป็นจะต้อง บู๊ก่อนเอา วิ่งมาหาปืนแบบนี้จัดให้ และด้านล่าง นึกว่า จะไม่โดน ไม่ได้เล่นหลายวันนะครับ รู้สึกว่าจะยิงแบบดีดๆ ยังไม่ค่อยเข้ามือ บางทีคนเยอะๆแล้วมันก็จะแอบลนๆนิดนึง มันต้องรีบยิงอะกลัวโดนแย่ง เอาออกมาอย่างนี้ เมื่อกี้ผมเห็นในบ้านขวาตัวหนึ่งนะ นี่ไง ออกมามอบเลยจ้ะทริกซี่ หมดตี้ เหมือนเขาจะวิ่งกลับไปดึงเพื่อนหรือเปล่า นายนี่มันช่างเป็นคนรักเพื่อน 2020 จริงๆ โหเล่นซะกระสุนผมหมดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ3ตี้อ่ะเมื่อกี้ผมยิงไป7คิว น่าจะมี3ตี้แน่นอน โอ้โหมีซองยาวอีกแต่ว่าไม่มีซองควง โธ่ได้มาตั้ง7คิวแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซองควงเลยนะครับ อยากเห็นซองใหม่ซองที่เขาบอกว่ายิงแรงแค่อยากจะเห็นแค่อยากจะเห็นซองดีแท็ก ดับน้อยจะได้ไหม อ้าวนี่ไงร้องจบเจอเลย โอ้โหลูกนี้ร้องตั้งนาน นี่เนี่ยครับซองควงทะลวงไส้ DTAC อันใหม่ก็สีสันประมาณนี้นะมีเอฟเฟกต์จากท้ายปืนวิ่งไปปากกระบอกปืนด้วยนะครับ คือถ้าดูเฉพาะความสวยเนี่ยเต็ม10คะแนนผมก็ให้เต็ม10นะเพราะว่ามันมีอยู่ skin เดียว <laughs> ไม่รู้จะเอาไปแข่งกับ skin ไหนนะครับ ขับรถหรือแห่ขันหมาก มีเสียงมีเสียงรถมีเสียงรถโอ้ยตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเกือปาดหน้า อุ้ย อุ้ยแรงนะเห็นป่ะ ขึ้นหัว71นะครับระยะนี้ นี่ขนาดมันโดนลบระยะลง1แล้วมันยังแรงอยู่เลยนะเนี่ย มันต้องรีบชาร์จ ไอ้คันนี้นี่ ตายก็ม่วงง่วงได้ไง ชนตูดไปหนึ่งทีควันขึ้นควันออกควันออกไปไหนจ๊ะ อุ้ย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 มันกดในตัด มันกดในตัด ในตัดเหรอ ในตัดแต่เราอะจอดดิจอดดิจอดดิ จอดดิเฮ้ย เฮ้ย กระทะวัดไหนเนี่ยเรา ตายยากเว้ย ห้อยพระอะไรเนี่ย ไอ้บนเนินบนเนิน เดี๋ยว มันเจอแต่กระทะ เจอแต่กระทะ ระยะนี้มันต้อง กอซ่าซ้ำไปก่อน มาดิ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  มาดิ ไม่ได้จับนานกอซ่า อุ้ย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  มันกี่คนนะเฮ้ย เหมือนจะ2ตี้นะ เดี๋ยวผมจะดันเข้าไปนะครับ เหมือนจะกำลังบวกกันอยู่ นายจะต้องโดนซองควงทะลวงไส้ skin ใหม่ เจาะด้วย มาดิ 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 ให้2เลย เอาน้อยหน่าไปก่อน โอ้ย้อยอย่างสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะ แรงนะ สะดุ้งอ่ะ ติดหัว มาดิ มาดิ ยิงเข้าตัวระยะนี้มันเบาลงนิดนึงจริงๆนะเนี่ย ต้องยิงให้เข้าหัว มาดิ รออยู่ เนี่ยแต่ถ้าจ่อๆประมาณนี้คือแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้ายิงเข้าตัวระยะกลางๆเนี่ยมันจะเบาลงนิดนึง ทางที่ดีถ้าเรายิงระยะกลางๆเนี่ยควรจะดึงขึ้นหัว ให้มันติดหัวเนี่ยมันช่วยได้ ความแรงมันไม่ค่อยลดลงเยอะนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าโอเค มันได้ทั้งแรงได้ทั้งแม่นน่ะ สายยิงอัดตัวนี่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ปกติซองควง ถ้าไม่ใส่ skin น่ะ บางจังหวะมันยิง2นัดแล้วไม่ค่อยแตกนะครับ แต่พอมันบวกแรงขึ้นมา1เนี่ยผมว่ามันช่วยได้นะ ช่วงแบบวินาทีชีวิตที่เราโดดเข้าไปแลกอ่ะ มันอาจจะทำให้ตายใน2นัดได้นะครับ ว่าแต่แก๊งนี้เขามาบวกอะไรกันตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ฟาร์มเลยนะ <laughs> เหมือนนัดกันมางัดกันหรือเปล่าเนี่ยพวกนาย บางทีหาคนไม่เจอเขาก็อาจจะมาแอบกันอยู่ตรงมุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในแมปเหลืออีกแค่8คน ขอหมดเลยได้ไหมเนี่ยจะได้เป็น20คิว <laughs> เอ้าตายไปอีก1เหลือ7 เหลือ7คน ผมว่าผมน่าจะหาเขาไม่เจอทั้งหมดหรอก ถ้าเกิดว่าได้อีกสัก5คนนี่ก็บุญแล้วนะ นี่เมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงรถ บักหรือเปล่า น่าจะไอ้คันที่ระเบิดเมื่อกี้นะครับ บางทีขับผ่านแล้วมันก็ชอบบักดูในโดรนก่อน อุ้ย พีค3พีค3ซ้าย1ข้างหน้า หาที่จอดก่อน มาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เนี่ยสังเกตลูกกระสุนที่มันโดนตัวศัตรูมันเกาะเป็นก้อนเลยนะครับ ข้อดีของการที่ปืนมันบวกแม่นยำก็คืออย่างเงี้ยแหละ ยิงนี่แบบว่าเข้าทุกเม็ด ตรงสะพานตัวหนึ่ง เอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้คนหนึ่งนี่หว่าไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับเห็นในโดรนแวบๆแต่ว่าในพีก็มี3คนแน่นอน นี่ไง นี่ไงหนึ่งใช่แก๊งในพีคปะ เอ้ยขึ้นปืนรอด้วย ไอ้นี่มันเป็นงาน แต่ผมเห็นคนเดียวนะแต่ในโดรนบอกว่ามี3อ่ะ เอ้านายยิงใครอะเพื่อน เจออีกตี้เหรอ หายไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ผมว่าชาร์จเลยดีกว่า ถ้าเกิดรอเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ยิง นี่ไง ยืนเด๋อ ยืนเด๋อไม่โดน อุ้ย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  มาดิเดี๋ยวนะไอตัวขวานี่ M79 สาย2กลางอากาศ ยังไงขวายังไง ยังไง ยังไง ทำไมขวาไม่ชาร์จผมอะ เอ้า เอ้าเป็นไรล่วง โดน M79 เหรอ ยิงโดนตัวเอง มาดิมาดิมาดิ มาดิ ซองยาวเหรอ ซองยาวเหรอ ระยะนี้ไม่ต้องเล็งอะไรเยอะแยะนะครับยิงอัดเข้าไปที่ตัวเนี่ย ยังไงก็แตก โคตรแรง เอาละเหลือ3คน3คนสุดท้าย หาตัวเมื่อกี้ หันไปอีกทีวูบเฉยยิง M79 โดนตัวเอง <laughs> หูไอวอลก็โคตรเยอะ นี่ถ้านายแบ่งไอวอลให้เพื่อนนี่เพื่อนนายชนะไปแล้วนะเนี่ย ถืออยู่คนเดียวเลย ถ้าไอคนนี้ไม่ได้ถือ M79 ผมว่าผมโดนชาร์จ3คนแน่เลยโชคดีที่เขายิงโดนตัวเอง <laughs> จังหวะมันได้ จังหวะซิทคอมเลยหันไปอีกทีเอ้านอนคุยกับรากมะม่วง เหมือนได้ยินเสียงรถ นี่ไง ขับรถเล่นเหรอ เพื่อนนายอยู่ไหน เอ้า ปะโทคนละตี้อีก ผมก็คิดว่าตี้เดียวกัน3คน เห็นเขาขับรถเล่น โดนแย่งเลย นายบังอาจ แย่งเรายิง1คน เดี๋ยวเราจะจัดให้นาย มาเจอกันระยะใกล้หน่อยเพื่อน เราจะส่งท้ายด้วย ซองควงทะลวงไส้ เอาแฟดไปก่อน ใช้ปืนไอวอลเหรอ ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง มาดี เอาเว้ยเป็นเว้ยเป็นเว้ยเป็นเว้ย เป็นเว้ย เป็นเว้ยเจ็บนะเจ็บนะโดนไป2นัด เจ็บหนักนะ เจ็บหนักนะยิงพื้นโชว์ไปหนึ่งที ยิงพื้นทำไมเรา ยิงคนเด้วู้ แถมให้อีก2นัดข้อหาแย่งเรายิง โหระยะใกล้ๆนี่ ถือแล้วมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับซองควง DTAC แรงขึ้นชัดเจนก็อย่าลืมนะครับใครอยากได้ skin ซองควงเพียงแค่สมัครโปรเสริม DTAC X Free Fire ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยเทพแน่แค่ใช้ DTAC สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ